พร้อมแล้วค่ะสำหรับเวทีปราศรัยใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยวันนี้สิ่งที่เราเห็นผิดปกติก็คือการเพิ่มการดูแลความปลอดภัย รวมถึงมีการสนับสนุนตำรวจควบคุมฝูงชน แล้วก็ตำรวจจากสน.มักกะสันรวมๆแล้วมากกว่า 300 นายนะคะในการที่จะดูแลความปลอดภัยในการปราศรัยใหญ่โค้งสุดท้ายวันนี้ เนื่องจากว่าช่วงเย็นวันนี้ค่ะ มีการประกาศจากนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองบอกว่าจะมาบุกเวทีปราศรัยของพรรคภูมิใจไทย หลังจากที่เมื่อวานนี้พรรคภูมิใจไทยไปขอให้ศาลแพ่งขอคุ้มครองชั่วคราวเพื่อไม่ให้นายชูวิทย์มาป่วนที่เวทีปราศรัยแต่ศาลแพ่งพิเคราะห์พิจารณาแล้วนะคะว่าเป็นการจำกัดสิทธิ์เกินควรค่ะ ดังนั้นแน่นอนค่ะว่าจึงมีการจับตาเป็นพิเศษว่านายชูวิทย์ที่จะมาในวันนี้จะมาป่วนจะมาที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเวทีปราศรัยของพรรคภูมิใจไทยในวันนี้ขณะเดียวกันช่วงนี้นะคะ ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางมาที่เวทีปราศรัยแล้วค่ะ ซึ่งตามกำหนดการจะเริ่มในเวลา 10:30 น.นี้ โดยจะมีทั้งนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย รวมไปถึงผู้สมัครสสในกรุงเทพมหานคร 33 คนจะมาร่วมปราศรัยใหญ่ในเวทีที่ ShowDC ถนนพระราม 9 ในช่วงเย็นวันนี้เป็นต้นไปค่ะ